สวัสดีทุกๆคนจ้า สวัสดี วันนี้อ้อจะพามาเก็บหินลาจ้ะ ไม่รู้จะมีไหมเด้อ อ่า พามาชมป่าแล้วก็หาหินล่ะ มาดูบลูเบอร์รี่ด้วยจ้าว่ามันดกไหม ปีนี้ยากแท้ๆจ้ะ หลงดีใจจะดอกหลายๆ เจอแรงก็แห้วอีกจ้ะ ของป่าเนาะมันบอกไม่ได้ ตามอ้อมาเลยได้จ้า อ๋อเจอแล้วจ้า คิดว่าจะไม่มีจ้ะ เห็น เอ มีแต่ใบจ้ะ อันนี้ใบลักษณะเขาจะเป็นยังไงจ้ะ มันเป็นคาวเบอรี่เนาะนี่ ลูกงามไหม เหลืองงามกินจ้ะ ขามคลองไปตรงนู้น เก็บทีละเม็ดทีละหน่วยจ้ะ ภาคเหนือจะหลายกว่าภาคใต้จ้ะ นี่จ้ะ อีกลูกหนึ่ง นี่ สวยไหมมาดูอีกตรงหนึ่งจ้ะ เขายังไม่สุกจ้ะ แดงๆอยู่เลยจ้ะ ลูกเขาเห็นไหม แดงแบบนี้จ้ะ ลักษณะของเขาเนาะ เอาไปบ่มไหม เก็บไปบ่มไหม มันจะสุกไหมน่ะ ไม่กล้าเก็บไปบ่ม เราต้องถามแฟนก่อนจ้ะแฟนเดินไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ไก่สุกแล้วจ้ะ อันนี้เขาเรียกป่าซั่วนะจ้ะ ป่าต่ำ สะเทินน้ำ สะเทินบก มีไอ้ลูกหินล่ะ ลูกคาเบอรี่จ้ะ นี่ ลูกน้อยๆ ได้สองลูก ค่อยๆเดินเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ มีรอยคนเดินรอยรถมาคันหนึ่ง ภาคเหนือก็จะเหลืองเต็มอลามจ้ะ แต่อันนี้มันภาคใต้เนาะ ไม่ค่อยมีลูกแบบนี้จ้ะ วิตามินสูง ราคาแพงจ้ะ ไปใส่กับไอติมอร่อยกันจ้ะอันนี้งอมแล้วจ้ะอันนี้ยังไม่สุกเลยจ้ะ ยังไม่สุกดีก็ไม่เอาจ้ะมันแข็งแข็ง ปล่อยไว้คนอื่นมาเก็บเนาะ คนเฒ่าเขาชอบมาเก็บกันจ้ะ แฟนเดินสำรวจป่าบลูเบอร์รี่เคยมาเก็บอยู่ สองปีจ้ะ ปีหลังๆไม่ค่อยออกเลยอันนี้ ลูกนะ แสดงว่า ยังไม่มีคนมาเก็บหลายด้วยจ้ะ อืม งามไหม แข็งแข็งยังไม่สุกเลยจ้ะ ข้างใต้นี่แล้วหนึ่ง ซูมดูใกล้ๆลูกมัน งามแค่ แฟนอ้อโทรตามจ้ะทุกคน เดินหาหอบเลยจ้ะ มาอยู่ท้ายสุด ป่าจ้ะ ดูป่าซั่วเขา น่ากลัวไหม นี่น่ะ กำลังก้มเก็บเงยๆอยู่จ้ะ เอาคุมาอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูแกใกล้ๆกันเนาะ
Ottaa vähän punaisiakin.
มาดูแกเก็บกันเลยแกก็บอกว่าเอา สีแดงไปด้วยจ้ะ โอ้ย มีหลายระดับจ้ะในคุแก ดูคุอ่อน <laughs> มีแต่ ไอ้นั่น ซุก
Tuossa muutama.
ๆมีหลายระดับเลยจ้ะ
Tuossa. <clears throat> Punaisia voi kerää
แกว่าว่าสีแดง
viikon päästä parempia.
เก็บได้อาทิตย์หนึ่งโอ้ย มันจะไปปน อันนั้นของอ้ออะไร ลูกน้อยก็ทั้งนู้นอีก นี่น่ะ ตอนนี้เราก็เก็บได้ประมาณ ไม่มากจ้ะได้นิดๆหน่อยๆจ้ะ แล้วก็ไปดูอีกทางหนึ่งกันเนาะว่าจะได้หลายไหมแฟนก็เก็บเก่งๆจ้ะ ได้หลาย มาละกู กาสัวอัมปรี ออกป้าระยอน นี่อู้ ลูกแดงนี่ยังไม่สุกจ้ะ ลูกเหลืองนี่สุกแล้วเนาะ
Joo, on niitä.
โอ้ยอย่ากระแทก หลายมันจะช้ำ
Ehkä kilo viisikymmentä euroa. Suomen kallein marja.
คุณกับประยอนหินตา แกไม่ได้ยินถามแกว่าโหลเท่าไหร่ นี่จ้ะ
Suomen kallein marja, joo.
อยู่ในป่า ไม่เห็น นี่
Lapissa sillä tehdään vuoden palkka.
ลูกเล็กลูกน้อยแล้วก็เก็บจ้ะ อืมอีกสองลูกเลยทางนี้ แตกแบบนี้ก็เอา ดูทางนี้ลูกหนึ่ง ลูกเล็กลูกน้อย แกส่งสัญญาณแล้วจ้ะ กลับบ้านเถอะ อ๋อก็แฟนก็ได้กัน นิดๆหน่อยๆจ้ะนี่ของแฟนได้ขนาดนี้นี่นะ เห็นนะ แกได้ขนาดนี้เลยนะ ดูของว่า คู่น้อย คุณน้อยก็ได้นิดเดียว อร่อยมากๆเลยจ้ะ สำหรับคนที่ไม่เคยกินก็ว่าไม่อร่อยเนาะ มันจะอมเปรี้ยว แล้วหลังนั้น ที่สำหรับยิงกวางจ้ะ อร่อย คลิปนี้ออก็ขอลากันเลยเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร อีกจ้ะ คลิปนี้บ๊ายบายก่อนจ้ะ บ๊ายบาย